ช่วงนี้หลายคนอย่างเช่นนักวิเคราะห์เมื่อสักครู่คุณกวีเองก็แนะนำให้จับตาเรื่องของเงินเฟ้อที่มันจะกระทบกับเศรษฐกิจบ้านเราในอนาคตนะครับยิ่งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนมันลากยาวไปเท่าไหร่เนี่ยราคาน้ำมันทรงตัวอยู่ในระดับสูงนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อมากขึ้นเท่านั้นนะครับและอาจจะกระทบกับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรของบรรดาบริษัทจดทะเบียนเดี๋ยวเรามาประเมินเรื่องนี้กันกับดร.ชาวเก่งชนนะครับประธานกรรมการบริหารของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับวันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการสวัสดีดร.ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนครับ
ค่ะ ดรคะ สิ่งที่เราค่อนข้างกังวลใจนะคะ ก็คือการเร่งตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ จนกระทั่งอาจจะไปผลักดันด้านอัตราเงินเฟ้อของไทยที่กำลังเริ่มมีการเร่งตัวขึ้นมาเหมือนกัน เราประเมินสถานการณ์ราคาน้ำมันต่อทิศทางอัตราเงินเฟ้อยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ในยูเครนเนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงนะครับ
ครับ
เรากังวลว่าถ้าเหตุการณ์ลากยาวไปเรื่อยๆเนี่ยราคาน้ำมันคงจะยืนเหนือระดับหนึ่งร้อยเหรียญไปตลอดนะครับแล้วก็อาจจะขยับขึ้นไปอีกถ้ามีความรุนแรงนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเฉลี่ยปีนี้เนี่ยจะสูงกว่าที่เราเคยคาดไว้ช่วงปลายปีที่แล้วมากพอสมควรนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยเหรียญหรืออาจจะสูงกว่านั้นเงินเฟ้อก็น่าจะเกินร้อยละสี่นะครับสำหรับปีนี้
อืม โอ้ ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็คงมีผลกดดันต่อการบริโภคในประเทศกำลังซื้อของครัวเรือนในบ้านเราครับ
ครับโดยเบื้องต้นเองดร.เองแล้วก็ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าเรามีภูมิต้านทานได้ได้ยาวนานมากน้อยแค่ไหนถ้าถ้าราคาน้ำมันทรงตัวไม่เกินระยะช่วงนี้น่าจะยังพอรับไหวเราเราได้มีการประเมินระยะเวลาที่ที่ที่เหมาะสมไหมครับ
ครับอยู่ที่ระดับราคาน้ำมันนะครับถ้าเขาขึ้นไปสักประมาณ ไม่เกินร้อยสามสิบอย่างเงี้ยนะครับในช่วง
ครับ
สั้นๆอย่างเงี้ยนะครับผมว่าอันนี้ก็คงไม่กระทบอะไรเช่นจากปัจจุบัน
อืม
ร้อยสิบกว่าๆเนี่ยขึ้นไปร้อยสามสิบแล้วก็ เฉลี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมว่ายังพอรับได้แต่ถ้าเกินร้อย สี่สิบ ร้อยห้าสิบไปแล้วนี่ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้ก็อาจจะไม่ใช่ไทยคนเดียวนะครับผมว่าทั่วโลกก็คงเจอความเสี่ยงอย่างเดียวกันครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
และยิ่งอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือนโยบายการเงินแบบเชิงรุกมากยิ่งขึ้น การขึ้นอัตราดอกเบี้ย เราประเมินสถานการณ์นี้ต่อแนวโน้มของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อจากนี้ไป มันจะเป็นการกดดันนโยบายการเงินของไทยไหมคะ
ครับอย่างแรกเนี่ยต้องต้องเรียนว่าคงต้องดูเฟดก่อนนะครับการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอันนี้ตลาดเนี่ย ปรับการคาดการณ์ดอกเบี้ยปลายปีของสหรัฐขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
ตอนนี้ตลาดมองไปที่กรอบบนอยู่ที่ สองจุดห้า แล้วนะครับ
อืม
สูงกว่าที่เฟดเคยให้ไว้ดอทพลอตของเขาเมื่อเดือนมีนาคมที่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดศูนย์ นะครับ
ครับ
ตลาดมองว่า เฟดอาจจะต้องปรับขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดห้า เริ่มจากครั้งหน้าในเดือนพฤษภาคมนะครับอาจจะมีสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในมุมมองเช่นนั้นเนี่ยผลต่างดอกเบี้ยไทยกับสหรัฐก็จะห่างกันทีเดียวถ้าเรายังยืนดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดห้า ครับ
อืม แล้วแบบนี้มันจะไปกดดันแบงก์ชาติเราให้ต้องปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินไหมครับ
ผมคิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับคงพยายามจะยืนดอกเบี้ยต่ำให้นานที่สุดนะครับแต่ว่าตัวที่เขาเอามาเช็คเนี่ยมาตรวจสอบเนี่ยคงเป็นเรื่องเสถียรภาพถ้าเฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยไป เร่งขึ้นเนี่ยจะเร่งไปครั้งละ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็ มีประเด็นด้านเสถียรภาพให้เห็นเนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ธปท.กนง.เนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินหยิบขึ้นมาพิจารณาแต่ถ้าไม่มีประเด็นด้านเสถียรภาพหมายถึงเรื่องเงินทุนเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนยังไม่ได้ผันผวนอะไร
ครับ
จนน่ากังวลเนี่ยผมก็คิดว่าเขาคงพยายามจะยืนดอกเบี้ยเพื่อประคองเศรษฐกิจครับ
ค่ะ
อืม ครับ
เราประเมินเนี่ยนะคะ แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่อาจจะมีส่วนต่างกันมากขึ้นนะคะ ในกรณีแบบนี้หรือว่ามันห่างกัน แล้วกำลังจะใกล้เข้ามาเนี่ยนะคะ ในระดับใกล้ๆกันระหว่างสหรัฐกับไทย มันจะส่งผลต่อกระแสเม็ดเงินลงทุนด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าผมว่าตลาดเองเนี่ยก็
อือฮึ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเกี่ยวกับที่เฟดจะทำนะครับก็ก็ก็ยังติดตามอยู่ก็ยังทบทวนตัวเลขอยู่
ครับ
นะครับพอเฟดมีถ้อยแถลงที่ชัดเจนขึ้นตลาดก็ปรับการคาดการณ์เป็นระยะนะครับผมคิดว่าทุกคนก็จะเดินในแนวนั้นดังนั้นเนี่ยไปจากนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยทั้งธนาคารกลางทั้งสหรัฐและไทยทั้งนักลงทุนในตลาดต่างๆ
ครับ
ทบทวนเหตุการณ์และตัวเลขเป็นทุกๆรอบของการประชุมจะเป็นปีซึ่งมีความผันผวนสูงครับ
อืม
อืม ครับ เมื่อสักครู่เองดร.ชาวก็บอกว่าแบงก์ชาติเราน่าจะพยายามยืนดอกเบี้ยในระดับเดิมให้ได้นานที่สุด แล้วมันจะมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ที่ทำให้ให้เขาต้องปรับขึ้นนโยบายไหมครับ
ค่ะ
มีความเสี่ยงอะไรต้องระมัดระวังไหมฮะ
ครับก็เกิดอย่างเช่นว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐสูงกว่าคาดนะครับแล้วก็เฟดไปแล้วก็อาจจะสูงกว่าที่ตลาดคาดตอนนี้อีกกรอบบนอาจสมมุติว่าทะลุเกิน สองจุดห้า อย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ราคาน้ำมันลากยาวสูงในระดับที่เราสูงกว่าที่เราเห็นวันนี้ประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่าไปหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าอย่างนี้นะครับผมว่าในกรณีเช่นนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่ยืนดอกเบี้ยต่ำกว่าเฟดห่างกันเป็นสัก สองเปอร์เซ็นต์ น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
ครับ
ความเปราะบางกับเศรษฐกิจไทยล่ะคะ ถ้าหากว่ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริง เรากังวลใจไหมคะ
ไม่ไม่ไม่กังวลนะครับในในแง่หนึ่งเนี่ยคือจริงๆในด้านธุรกิจนะครับต้นทุนของต้นทุนทางการเงินของผู้ประกอบการเนี่ยไม่ใช่สัดส่วนที่สูงมากของค่าใช้จ่ายรวมในการดำเนินธุรกิจนะครับแต่ว่าถ้าไม่ขึ้นได้เนี่ยแน่นอนว่าก็ส่งผลดีมากกว่าที่จะปรับขึ้นเมื่อพิจารณาอย่างเช่น
อืม
เอส เอ็ม อี หรือผู้กู้รายย่อยทั่วๆไปนะครับ
อืม
ประเด็นหลักสำหรับการดำเนินธุรกิจปีนี้น่าจะไปอยู่ในเรื่องของไอ้ต้นทุน material ต่างๆราคาน้ำมันค่าขนส่งพวกนั้นเนี่ยสัดส่วนพวกนั้นสูงกว่า
ครับ
ต้นทุนทางการเงินเยอะเลยครับ
อ่าได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราต้องมาประเมินกันเป็นระยะระยะนะครับ วันนี้ขอบพระคุณดรชาวมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมอ่ะทิศทางของเศรษฐกิจไทยอาจจะถูกกดดันจากเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ราคาน้ำมันกันอยู่มากพอสมควรคงต้องติดตามครับว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วได้หรือไม่ถ้าลากยาวต่อยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้นเท่านั้นนะครับ